สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะทำกับข้าวกินเอง เมนูก็คือ น่องเป็ด นะครับ ก็มีอะไรถ้าสับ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 อันนี้ที่สับไปแล้วเนี่ยสับไปแล้ว ก็เป็นน่องเป็ดแล้วก็จะเป็น ผัดเผ็ด ใส่ ใบยี่หร่า ก็ สมุนไพรเยอะหน่อย เพราะคนกินเหล้า ก็ นี่ฮะเป็นอาหารขี้เมา รสชาติไม่รู้ว่ากินได้เปล่า แต่ก็ มันน่าจะเป็น ทั้งกับแกล้มแล้วก็ อาหารเย็นด้วย นะฮะ นี่คือผมก็สับ สามารถจะไม่สับนะจะสับเป็นชิ้นแล้วมันจะ กินลำบาก พอสับเป็นชิ้นแล้วมันก็กระดูกมันเยอะ กระดูกเยอะเพราะเนี่ยถ้าสับละเอียดแล้วมันจะอร่อยกว่าเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนี่เป็น พริกแกงแกงป่า หอม หอมมาก ตำเอง ก็ไม่อะไรใส่กระชายไม่อะไรกระชายมา แค่นั้นน้ำปลาน้ำมันไม่ใส่ใส่น้ำเปล่าอย่างเดียวแล้วใส่พริก ใส่พริกลงไป แค่นั้นเลย ก็เป็นอันเสร็จ ก็สับให้มันละเอียด ก็ประมาณ นี้ ก็แล่ถอดหนังก่อนนี่ก็ได้จานหนึ่งละกินได้หลายคนเลย เราเอาใบยี่หร่ามา ก็ใส่ใบยี่หร่า ก็ครบแล้วอันนี้ เครื่องปรุงสำคัญ ตัวแม่สำคัญเลยเนี่ยตัวเนี้ย อ้าวใบยี่หร่ามาแล้วเอาใบยี่หร่าแล้วใบยี่หร่า ใบยี่หร่านะ ใบยี่หร่ามา นี่เครื่องตัวเด็ดเลยตัวเนี้ย ทักทายท่านผู้ชมหน่อย นี่คือ
นั่นอะไรครับสวัสดีครับ
อันนี้คือใบยี่หร่านะ มันคนก็เรียกกะเพราควายหรือว่าอะไรผมเรียกใบยี่หร่า ยี่หร่ารสร้อนแรงแน่นอน ถ้าโดนไปแล้วนะเหงื่อซิกบอกตรง เหงื่อซิกตัวนี้แหละตัวชูรสเลยเนี่ยพระเอกของงานเลยเนี่ย นะครับ นี่คือตอนที่1กับโกเอ็มกับอาหารป่าครับสวัสดีครับ
เฮ้ย มันจะไหม้กองนั้นหรือเปล่าวะ